ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิสแพ AraFamily เกียรติเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่าปรมาจารย์จอมยุทธนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เป็นวันที่ 31 มกราคมนะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วประมาณ วันที่ 30 มกรามั้งนะครับก็คือกิจกรรมพลังเทพกำเนิดนะครับแล้วก็คำสั่งยุทธภพซึ่งต้องบอกเลยว่า2กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราเนี่ยอัปเกรดพลังได้เพิ่มค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยถ้าใครที่ดองของไว้อย่างเช่นกิจกรรมนี้ก็คือตัวของพลังเทพกำเนิดเนี่ยเราเคย เปิดแล้วก็ทำคลิปไปแล้วใช่ไหมมันจะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราสามารถเปิดกาชาคัมภีร์นะครับของสายนั้นๆที่มันแรนดอมมาได้นะรอบนี้จะเป็นสายอาวุธลับใช่ไหมเป็นสายดาบแล้วก็เป็นสายเวทใช่ไหมรอบก่อนจะเป็นสายหมัดสาย support แล้วก็อาวุธลับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Battle Pass ด้วยราคา 449 บาทซึ่งค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับมันจะได้ของตัวเนี้ยไอตัวไข่มุกเนี่ยนะครับเอามาซื้อตัว อาวุธเทพด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกิจกรรมเปิดครบตามที่เขากำหนดเนาะก็คือ 20 50 80 120 160 220 300 แล้วก็ 400 ซึ่งจะได้ของรางวัลเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดีแล้วก็กิจกรรมนี้สามารถเล่นได้ 4 รอบเพราะฉะนั้นถ้าใครมีใบกาชาทั้งหมด 1,600 ใบก็จะสามารถเล่นได้ครบซึ่งผมเก็บมาเนี่ยน่าจะประมาณเกือบเดือนมั้งได้ประมาณ 700 ใบนะครับเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้มันเปิดไปแล้วไง ได้แค่รอบเดียวเองมั้งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีการเติมเงินสะสมด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นเติมเงินวันที่2แล้วก็คือ449 บาทนะครับวันที่2นะก็คือซื้อ Battle Pass 2 อันนั่นแหละนะครับก็คือเปลี่ยนกันนะก็จะได้ตัวนี้ใบกาชาถ้าซื้อไปเรื่อยก็จะได้ของตามนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นแพ็กเกจแล้วก็สามารถใช้ตัวของหยกเนี่ยในการซื้อ10 ครั้งใช่ไหมก็จะเสียประมาณ 10,000 หยกได้ใบกาชา50 ใบซึ่งผมคิดว่ากิจกรรมเนี้ยค่อนข้างคุ้มนะในมุมมองผมนะครับค่อนข้างคุ้มผมก็ซื้อไปเลย คือแบบมันเพิ่มพลังได้เยอะมากๆแล้วก็มันมีกิจกรรมที่ถ้าเรายิ่งเปิดเราก็ยิ่งแบบได้ของประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเปิด ตัวธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับจะเป็นคำสั่งยุทธภพซึ่งกิจกรรมเนี้ยผมไม่ได้ดองของไว้เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นแบบไหนเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นไง ซึ่งตอนแรกเดี๋ยวดูในสมัครนะครับสมัครเนี่ยมันจะมีใบกาชาธรรมดาใช่ไหมใบกาชาคำสั่งก็คือตัวนี้แหละนะครับที่จะเป็นตัวเอาไว้เล่นกิจกรรมมันจะสามารถเลือกเผ่าได้ก็คือแบบสายหมัดสายเวทใช่ไหม สาย support สายดาบสายนินจาใช่ไหมอันนี้เป็นใบกาชาของตัว เรียกได้ว่าฟาร์มได้จากในเกมเนาะหรือว่าค่าความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยผมไม่ได้ดองตรงนี้ไว้ตอนแรกมีประมาณ30ใบมั้งแต่ว่าอยากทำค่าพลังก็เลยเปิดไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเมื่อเราเปิดกาชา1ใบเราจะได้แต้มหอตัวนี้มาด้วยซึ่งมันสามารถเอาไปแลกตัวละครหรือว่าเอาแลกของบางอย่างเนี่ยตามที่เราต้องการได้เพราะฉะนั้นกิจกรรมตัวนี้นะครับไอตัวคำสั่งยุทธภพเนี่ยมันจะมี Battle Pass ด้วย 449 บาท ซึ่งคุ้มเหมือนกันนะครับ อันนี้ค่อนข้างคุ้มเนาะ แล้วก็จะมีเปิดกาชาสูงสุดครบ 100 ครั้ง เล่นได้ 4 ครั้ง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากิจกรรมตัวเนี้ยคือถ้าดองของไว้อะทำค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ราคามันก็แพงเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถซื้อในร้านค้าได้นะ อันนี้นะครับราคาเนี่ยก็คือ 1,000 เหมือนกัน แต่ว่าจะได้แค่ 2 ใบ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อครบเนี่ยจะได้ใบกาชา 20 ใบ ถามว่าดีไหม มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเอามาปั้นตัวละครนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนลด 50% ในร้านค้ามันก็ราคาเท่านี้เลยนะครับ ซื้อไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ค่าพลังเราจะได้บวกเยอะๆ แล้วก็ไอตัวร้านค้าคือตัวนี้ครับ นี่ตลาดนะ ไปที่ตลาดครับ นี่ มันจะมีอะไรให้เราซื้อ อันนี้ก็คุ้มนะ ในอนาคตมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ไอตัวเนี้ย นี่ อันนี้ซื้อเก็บไว้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ ไอพวกหินตัวนี้ผมไม่ซื้อแล้วนะ ผมมีประมาณแสนสองแสนแล้วนะครับ อันนี้ซื้อไว้อัพของได้นะครับ อันไหนที่เป็นเงินซื้อไปเลยนะ เพราะว่าเงินหาง่ายเกมนี้นะครับ นี่ อันนี้ซื้อได้นะครับ เห็นไหมลด 40% นะครับ อันนี้ซื้อได้ ชึบชึบชึบ อันนี้โอเค นี่นะครับ นี่เห็นไหม500นะครับ ราคาเท่ากันเลย เผื่อเราแบบอยากไปเล่นกิจกรรมมันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ ในระดับหนึ่งนะครับ ซื้อประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องแบบรีหาเยอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาก่อนแล้วกันเนาะ ก็ผมเก็บไว้ประมาณ 779 ใบ ซึ่งทุกครั้งที่เราเปิดอ่ะ มันจะได้ของเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วอาจจะแบบ โอ้โห เปิดกาชาสักประมาณ ถ้าไม่ถึง 1,200 ผมจะติดไว้ประมาณ 800 นะ เพราะว่าเอาไว้เล่นรอบหน้านะครับ แล้วก็กาชาที่ค่อนข้างน่าเปิดนะ คือส่วนตัวผมมองว่าไอตัวสายเวทอ่ะ มันจะมี 2 อันที่เราค่อนข้างดีมากๆ คือตัวนี้ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เพิ่มอัตราจำนวนการโจมตี แล้วก็ระดับแรกของเขาอ่ะ คือโจมตีมีโอกาส 50% ที่จะได้ลมแรง 1 ขั้น ลมแรง 1 ขั้นบวก damage 5% ทับซ้อนได้สูงสุด 10 ขั้น แล้วมันจะหายไปแล้วก็เริ่มใหม่ แล้วถ้าเราอัปเกรดการ์ดมันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเพิ่มจำนวนครั้ง เริ่มต้นมาเนี่ย ก็คือเพิ่มการโจมตี 3 ครั้ง เพิ่มการโจมตี 4 ครั้ง เป็นระดับ 5 4 ดาวก็จะเพิ่มการโจมตี 5 ครั้ง สูงสุดระดับตัวของ 1 ดาวพระจันทร์เนี่ยจะเป็นการโจมตี 6 ครั้ง เพราะฉะนั้นตัวละครเราบางตัวอาจจะโจมตี 14 ครั้งใช่ไหมเพิ่มเข้าไปอีกก็จะกลายเป็นประมาณ 20 ครั้ง ประมาณนี้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็อีกอันนึงเลยเนี่ยจะเป็นตัว จะเป็นตัว นี้นะครับ ตัวนี้ก็คือลมแรง1ขั้นจะเพิ่ม Attack Speed 8% ใช่ไหมประมาณนี้ แล้วเอฟเฟกของเขาอ่ะคือมีอัตรา 19% ที่จะไม่ใช้การโจมตีแล้วก็ลด damage 0.7% จากลมแรง 1 ขั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ลด damage แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ใช้การโจมตีด้วย ถ้าอัพเต็มนะครับ อยู่ที่ประมาณ1พระจันทร์เนี่ย เราจะมีอัตรา 30% ที่จะไม่บริโภคการโจมตี แล้วถ้าเอามาคู่กับ rune ระดับสีแดงที่แบบไม่บริโภคอัตราการโจมตี 15% อ่ะ ตัวละครเราจะมีอัตรา 45% ที่จะไม่บริโภคการโจมตี เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแทบจะ 50-50 อ่ะ เพราะฉะนั้นบางตัวเราตีประมาณ 20 ครั้งอ่ะ มีโอกาสที่เราจะสามารถโจมตีได้สูงสุด 40 ครั้งเลยนะ มันค่อนข้างดีมากๆเนาะ แล้วก็ไอ้พวกสายนินจาเนี่ย เราเปิดมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมที่ทำเป็นตัว พัดนะครับ ตัวนั้นก็ทำมาเยอะแล้วก็ไม่ได้จะเป็นทำต่อ แล้วก็ดาบอ่ะจะมีประมาณ 2-3 อันที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมคิดว่าไอ้ตัวสายเวทน่าเปิดสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเอาไปสามารถเล่นกับสายอื่นได้รอบก่อนอาจจะมีสายหมัดอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างแบบได้อัตราคีหรือว่าสาย support ก็ว่ากันไป แต่ว่ารอบนี้เอาตัวนี้เลยนะครับ ผมดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ด้วยนะ30 ครั้งได้มาเลยนะครับ ซึ่งสายเวทก็ จำไม่ได้ว่าอันนี้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับ พอเปิดได้การันตีมันก็จะ reset นะครับ แล้วก็ 3 อันนี้ไม่ทับซ้อนการันตีกันนะ สังเกตเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เปิดตัวนี้ไป เอาได้เลย 10 ครั้ง อุ้ย ของดีว่ะ เฮ้ย เอา 20 ครั้งครับ โอ้โห เอา 10 ครั้ง ไอ้เชี่ย เอาเรื่องสายหมัดมาครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้สายเดียวกันกับที่เราเลือกนะครับ มันมีโอกาสหลุดไป rate อื่นด้วย อย่างเช่นเมื่อกี้สายหมัด แล้วก็ตอนนี้เป็นสาย support นะครับ เฮ้ย 10 ครั้งได้ว่ะ ไอ้เชี่ย โอกาสออกมันก็เยอะอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้น่าจะดวงดีขนาดนี้นะ อู้สายดาบครับ อยากได้สายเวทรัวๆว่ะ โอ้โหสายเวทมาครับ แต่ว่ามันจะ คืออยากได้แค่2อันน่ะ อยากได้แค่อันเนี้ย ที่มันเป็นระดับ SR โอ้โห มึงได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวครบ 400 ครั้งเราก็ไปรับของก่อนก็ได้นะครับ อันนี้คือเกลือละโอเค โอ้โห holy fuck เอ้ย สายหมัด อะไรเนี่ย โอ้โห อู้2อัน โอ้โห สาย support ทั้ง2อันเลยครับ คืออย่าเอา มันไม่ได้อันที่ผมต้องการเลยเหรอวะ คือผมต้องการอันนี้นะ อันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันนี้ ใช่ไหม ซึ่งไม่ได้เลยมั้ง ไอ้เหี้ย นี่ เนี่ย สังเกตครับ เรารับของเพิ่มเติมได้ด้วยนะ โอเค โอ้โห นินจามาเลย รับเพิ่มก็จะสามารถเลือกตัวที่เราต้องการได้1อันนะครับ โอเค แล้วก็เราสามารถเปิดได้อีกรอบนึงนะ การันตี เดี๋ยวลองอีกรอบดูก่อนนะครับ เนี่ย อีก400ครั้งอัดไปเลย โอ้โห มัน เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย มันไม่ได้อันที่เราต้องการเลยว่ะ มึง อะไรนี่ โอ้โห มันออกรัวเหมือนกันนะ ไอสายเวทอะครับ แต่มัน อย่างที่บอกมันดวงอะแล้วมันคือ1ใน5เนาะของสายมัน แต่แบบ มึงก็เกินไปเพื่อน ไอ้เหี้ย ไม่ออกเลยมั้งไอ้ตัวนั้นอะ คือถ้าได้มาอย่างน้อยเลเวล4ก็จะเพิ่มการโจมตี5ครั้งไง โอ้ เผื่อแม่งต้องเลือกเอาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห อ้าว2อันก็เอามา เนี่ยออกแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยบ่อยมากนะครับ โอ้โห เป็น skill damage ของสายเวทเลยครับ oh my god แล้วพวก skill อ่ะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ด้วยนะ เพราะว่ามันต้องเล่นอาชีพนั้นๆ มาแล้ว1อันโชว์ มันต้องเล่นอาชีพนั้นๆ แล้วก็เราต้องแบบปั้นตัวนั้นค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้ายิ่งอัพดาวไป skill มันยิ่งกว้างไง แต่กลายเป็นว่ามึงออกแต่อะไรมาให้กูก็ไม่รู้นะนี่ เอาไปก่อนครับ โอ้โห มึงออกบ่อยมากอันเนี้ย What the hell bro เราต้องเปิดกาชาอีกกี่ครั้ง อีก50ครั้ง 10ใช่ไหม สุดท้าย โอเค ออกพอดี มึงออกแต่อันเนี้ย แม่งออกแต่อันเนี้ยมาเลยอ่ะ คือเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับ เนี่ย อย่างน้อยเราเล่นเพื่อเก็บสะสมของพวกเนี้ย ไอเนี้ย2ชิ้นประมาณราคา500นะ เพราะฉะนั้น10ชิ้นนี่คือ โอ้ 2,000 เลยนะ มันถือว่าแบบ เอามาได้ใช้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็ตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ50ใบ ซึ่งถ้าเปิดต่อก็ไม่คุ้มครับ เพราะฉะนั้นรอเก็บไว้เล่นรอบหน้า หรือไม่ก็เดี๋ยวรอฟาร์มของต่อก่อนนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันอยู่ประมาณ7วันนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับไอตัวป้ายคำสั่งยุทธภพเนี่ย คือเราต้องไปเปิดตรงนี้เลย นี่ ผมต้องการสายดาบอยู่30ครั้งนะ เพราะว่า โอ้โห ไอ้เหี้ยเกลือ อยากได้ตัวแบบตัวพิเศษสักตัวหนึ่งอะมึงเฮ้ย มึงก็เกลือไปเพื่อน ผมอยากได้ตัวน้องดาบ หรือไม่ก็ไอตัวดาบ เพราะว่าจะทำขึ้นแบบ3ดาววิญญาณอย่างเงี้ย แล้วแม่งออกมาแต่สายพวกเนี้ย โอ้ my god โอ้โห ลุงมาว่ะไอตัวลุงเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นใช้ไอตัวกระบองแล้วนะครับ เพราะว่าตัวของอาจารย์ที่เป็นปรมาจารย์หมาตีสุนัขอะตัวนั้นอะเหมือนมันจะมี skill ที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน ไปลองอ่านมาดูแล้วโอ้โห หนักเลยครับ แล้วก็ฟงหวินเนี่ย อันเนี้ยเป็นเรียกได้ว่าวัน อีกพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะ แต่ผมกะว่าจะรอดูก่อนนะครับ ว่าจะเอาครบหรือเปล่า แต่ที่ดูมาคือแบบ มันจะมีให้เล่นในกิจกรรมรอบหน้าอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นตัวละครนะ ตัวละคร หวินน่ะ มันจะมีให้ เอาในกิจกรรมรอบหน้า แล้วมันจะมีให้แลกประมาณ 14 ชิ้น แล้วก็ skin ของเขาอาจจะอยู่ในกิจกรรมรอบหน้าด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าแบบเรารอดีหรือเปล่า แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอัพมาจนถึงระดับ ที่มันเป็นสีส้มแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่ระดับแรกสีม่วงแล้วก็มาสีส้มต่อไปสีแดง แล้วก็ระดับสีลุ้งต่อไป ซึ่งต้องเก็บอีก3เศษอะซึ่งผมดวงแย่มาก ผมได้การันตีรอบแรกแค่นั้น รอบนั้นนี่คือ2การันตีหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกได้ว่าแม่งดวงแย่เหมือนกันพอสมควรนะครับ แล้วก็แบบก็เลยแบบจะเอายังไงดีวะประมาณนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกัน อันนี้ก็ เรียกได้ว่า ของก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่ากะว่าจะยังไงก็ต้องเอาอันเนี้ย ยังไงก็ต้องเอาอันเนี้ยให้ได้นะครับก็น่าจะแบบรอดูแล้วกัน กะว่าจะมารีวิวทีเดียวเลยอะไรอย่างนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นไหมมันรับของมามันก็เล่นต่อได้อีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊บโอ้โหเกลือ มึงก็เกลือเกินเพื่อน ไม่ค่อยได้ตัวละครจากตรงนี้เลยนะ มันเหมือนเอามาไว้เล่นกิจกรรมเหรอวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าจะได้ตัวละครสักตัว2ตัวนะ แต่แบบไม่ได้เลยว่ะ มันก็แย่เหมือนกัน เพราะว่าตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยมันขาดอีกตัวหนึ่ง เนี่ยไอตัวเนี้ยมันขาดอีกตัวหนึ่งถึงจะซ้ำ3ดาววิญญาณได้ ซึ่งตัวเนี้ย มันมีเยอะกว่าไงแต่ว่ามันต้องขาดอีกประมาณตัวนึงอ่ะ ก็เลยลองดูว่าเฮ้ยตัวไหนมันจะได้เยอะกว่ากัน ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าตัวไหนมันจะมีเยอะกว่า ซึ่งมันก็เท่ากันเลยอ่ะไอ3ตัวเนี้ยก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวให้รอดูอีกทีนึงอะไรประมาณนี้ มันยังปั้นขึ้น3ดาวไม่ได้ ถ้าปั้นขึ้น3ดาววิญญาณได้ มันค่อยสามารถรีวิวแล้วก็ทำให้ดูได้ว่าเฮ้ยตัวมันเก่งอะไรขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในคลิปนี้เรียกได้ว่าได้ของเยอะพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ ถ้าเอาชัวร์เอาอันนี้ก่อนให้ถึงประมาณระดับ4ดาวจะได้5ครั้ง เพราะว่าถ้าอัพไประดับ ดาวพระจันทร์6ครั้งใช่ไหม เดี๋ยวเราไปอัพหนังสือก่อนนะครับ อัพหนังสือก่อนพึบ คือทุกครั้งที่อัพมันบวกพลังด้วยนะเนี่ยไอเนี้ย300ชิ้นน่ะได้6อันน่ะมึงก็เยอะเกินนะ โอ้โห ระดับต่อไปนี่คือ เยอะมาก อันนี้ อ๋อได้2อันเองนะ โอ้ถ้าเป็นระดับ4ดาวอัตรา 24% อันเนี้ยต้องเปิดเพราะว่าระดับสูงสุด 30% ใช่ไหมอันเนี้ยเอาไว้4ดาวผมว่าคุ้มละ โหบวกพลังเยอะมากนะ ตอนแรกพลังอยู่ที่ประมาณ 1,900,000 นะครับตอนนี้ ไปเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะ โอ้โห สายเวทนี่คือตึมๆอ่ะ ซ้ำระดับสีม่วงเยอะมากนะครับระดับ R นะ โอ้เกือบตันน่ะแต่ละอันน่ะ โอ้คุณสมบัติพื้นฐานบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะมาก เนี่ยถ้ารอเปิดอีกรอบนึงอ่ะในรอบหน้าผมว่าน่าจะแบบบวกพลังเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นไอ้พวกกิจกรรมพวกเนี้ยคือหน้าแบบ หน้าเก็บของไว้เปิดทีเดียวอะคุ้มนะครับ โอเค อันนี้เปิดธรรมดาแล้วก็เนี่ยเราเปิดไปประมาณ800ครั้งใช่ไหมครับทุกๆ100ครั้งเราจะได้ตัวเนี้ย 1,000 แล้วเราเอามาเปิดการันตีตรงนี้ได้เอ๊ะเดี๋ยวผมลองดูกิจกรรมก่อนมันมีให้เปิดการันตีไหมไม่มีนะ ไม่มีการันตีแสดงว่าเรามาเปิดการันตีจากตรงนี้ได้อีกทีนึงอีก8อันซึ่งสุ่มนะครับ โอ้โหสายนินจาว่ะ สายเวทอันนี้เราต้องการปะใช่ใช่ใช่โอเคเพิ่มอัตรานะครับ โอเค อันสุดท้ายอีกอันหน่อยไม่ได้เว้ย โอเค เราได้อะไรเราได้สายดาบมาเพิ่มโบ๊ะเข้าไป นี่ โอเคเยอะพอสมควรแล้วก็ขายพวกเศษนะครับ ปึ๊บเข้ามาอันไหนที่เราอัพตันแล้วอ่ะเราจะสามารถขายเศษได้นะครับ อันนี้ก็บวก status เหมือนกัน อัพไปก่อนนะครับ เนี่ยพลังขึ้นมาเยอะมากจากตอนแรกโอ้200,000กว่าปะตอนนี้เป็น330,000แล้วนะครับ เยอะมาก โอเค อันนี้หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ไอตัวคัมภีร์ที่เราจะอัพก่อนก็คือตัวนี้ ถ้าเราจะเลื่อนระดับไปได้ เราต้องใช้อีก2อัน ต้องใช้อีก2อัน อันนี้มันสุ่มปะวะ อ๋อ สุ่ม โอ้โห แล้วสุ่มได้ถูกอันด้วย สุ่มได้ถูกอันด้วย แต่อันนี้เป็นเลือกใช่ไหมถ้าเป็นเลือกก็อันนี้ครับ นี่ โบ๊ะเข้าไป โอเค ได้ละ ได้ละ 20 โบ๊ะเข้าไป นี่ 24% แล้วก็ระดับสุดท้ายคือระดับ ตัวของ1ดาวพระจันทร์ใช่ไหม ซึ่งมันยากไป เราจะมาทำตัวนี้ต่อ ตัวนี้ โอขาดอีกประมาณ โอ้โห 100 ไอ้ 250 เลยนะครับ กว่าจะไประดับ4ดาวได้ ก็เอามา1อันก่อนก็ได้นะ เป็นตัวนี้ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่นี่ ระดับต่อไปก็นี่ 5 ครั้ง โจมตี 5 ครั้ง ก็ ใช้ได้ ใช้ได้ ถือว่าไม่ได้แย่ แล้วก็อันนี้ คือแม่งได้แบบ ได้การันตีตลอดเลย เดี๋ยวค่อยมาเปิดพรุ่งนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ประจำวัน โอเค ก็หลักๆเนี่ยพลังจากตอนแรกประมาณ 1.9M ใช่ไหมกลายเป็น 2M แล้ว แต่ว่าพลังจริงๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ พลังจริงๆอยู่ที่ประมาณ ดูได้ป่าวะ น่าจะประมาณ 2M กว่าๆนี่แหละนะครับ แล้วก็ผมเห็นคนที่พลังเยอะสุดที่ผมเคยเห็นนะ คือประมาณ 8 ล้าน คือผมแบบเชี่ยพลัง 8 ล้านพี่ทำไงวะ โหดเกินนะ ตอนนี้คือพลังผมก็อยู่ในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่า ก็แบบ โอ้โห เจอพวกแบบ 5 ล้าน 8 ล้านเข้าไปนี่ ตัวผมกลายเป็นกระจอกไปเลยอะ่ะ ไอดีคุณเดียโบนี่แบบ โอ้โห เชี่ย มึงเล่นกันยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ยเลยอะ่ะ แล้วก็รับของ โอเค ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดสินใจดูนะครับว่าจะทำตัวไอตัวหวินเนี่ยให้ระดับเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้คือเราอัดมาเป็นจากสีฟ้าใช่ไหมเป็นสีม่วง แล้วก็ตอนนี้สีส้มแล้วใช่ไหม ซึ่งต่อไปจะเป็นสีแดง แล้วก็ต่อไปจะเป็นสีรุ้งนะครับ ซึ่งใช้3ตัวใช่ไหม ก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าจะเอาเป็นระดับไหน แต่ว่าอาวุธเนี่ยน่าจะต้องเอาแหละนะ เพราะว่าผมซื้อตัวนี้มาแล้ว รอสกินเอามาใส่นะครับ ก็จะเป็นอาวุธสายของเขานั่นเอง ก็พลังตอนนี้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็ต้องแบบ มันติดอย่างเดียวอ่ะมันติดแค่ไอตัวเนี้ยมันไม่มาอีกตัวนึงแล้วก็ไอพวกเนี้ยเสือกไม่ค่อยมาเป็นสายอื่นแทนคือผมจะรั่วเลยอ่ะคือมันมาแบบถ้ามันมาสักตัวนึงแบบโอเคตัวนี้มีสักประมาณ10ตัวเนี่ยทำตัวนี้ขึ้นประมาณ4ดาววิญญาณได้แต่มันไม่มาเลยไงมันมาเป็นสายอื่นหมดผมก็เลยงงเหมือนกันโอ้โหตอนแรกคือน้องแม่งมาบ่อยมากนะแต่แบบหลังๆไม่มาเฉยเลยก็เลยต้องแลกเศษเอานะครับก็ว่าจะตัดสินใจอยู่นั่นแหละว่าแบบเอ๊ะจะเอาเป็นของสายอะไรดีนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับว่าเฮ้ย พลังเราจะเติบโตสักประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาฟงหวินต่อรอบสุดท้ายแหละนะครับก็เจอกันครับสวัสดีครับ